เครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์ซัมซุงครับรุ่น วี อาร์ ศูนย์ ห้า อาร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เหลือเพียง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่เครื่องดูดฝุ่นแบบกล่องครับฮิตาชินั่นเองรุ่น ซี วี เอส อี ยี่สิบสอง วี ครับ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทละ
กับเครื่องฟอกอากาศชาร์ป เค ซี จี หกสิบ ที เอ ดับเบิลยู นะคะ ได้พื้นที่ ห้าสิบ ตารางเมตร ทันสมัยมากด้วย ถัดมาค่ะ อีกหนึ่งแบรนด์อย่าง Electrolux นั่นเองค่ะ ใน สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเราหลังๆกันเลยค่ะ อยู่ตรงพี่แบงค์นี้แล้วเลย มีสายรัดให้พร้อม แบรนด์ดังอย่าง เอช แอล เอส ค่ะสีขา
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับมาเป็นชุดเลยหลังก้นในเก้าอี้ตัวเดียวครับและแน่นอนเป็นสินค้า
ใช่
Eco Choice ด้วยนะ
ลดให้พิเศษเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
นี่อ่ะชั้นวางสี่ชั้นก่อนนะครับเฟอร์ดินี่โคนี่ไม้ยางสีธรรมชาติก็เพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจ้า
ค่ะ ชั้นวางของสามชั้นจากเฟอร์ดินี่โคนี่ไม้ยางสีธรรมชาติค่ะ งานสวยแบบนี้เลย ไม่ถึงหลักพันบาทเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบบาท แต่ละชั้นรับน้ำหนักได้ ห้า กิโลกรัมต่อชั้นกันไปเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตู้วางรองเท้าที่สามารถจุได้ดีเลยทีเดียวสัก
อืม
สี่ถึงหก คู่เป็นงานแบบนี้เลย เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง
เน้นจุเยอะก็ต้องสองบานไปเลยชั้นบนและชั้นล่างครับเฟอร์ดินี่รุ่นลาเฟอร์เหมือนกันนะ Natural ครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเองจ้า
ค่ะ
เครื่องกรองน้ำดื่มโทเล เอส ดับเบิลยู เก้า แปดร้อย อี ครับ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับโอ้โต๊ะพับครึ่งครับอเนกประสงค์เลยแบรนด์ เอ็ม ซี ครับความยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเซนท่านใดสนใจท่านใดอยากได้เก๋แน่นอนนำไปใช้งานที่บ้านท่านเหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเองครับท่านผู้ชมเตาแก๊สสองหัวครับเทคโนสตาร์
นี่
ที เอ็น เอส นะจากเทคโนครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเองครับ
นะ เครื่องล้างจานตั้งพื้นนั่นเองค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ